ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ได้สร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงให้กับสวนพฤกษศาสตร์ไทย ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องและมั่นคงตราบจนปัจจุบัน
ดอกนี่ที่ไม่เคยพบที่ไหนเลยนะคะดอกหญ้าเนี่ยยังไปถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีว่าไม่นึกว่าดอกหญ้าไทยจะสวยขนาดนี้ หอมเวลาตอนนี้เขาโดนไม่ใช่หน้าเขาแล้วพฤศจิกาหน้าเขาเดินมาที่หอมอบอวล
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงตระหนักในพระราชฤทัยว่า ธรรมชาติคือสายใยแห่งชีวิต ทั้งมนุษย์ ป่า พืชพันธุ์และสรรพสัตว์ ต่างเชื่อมโยงกันเป็นวงจร ซึ่งเกื้อกูลกันอย่างลึกซึ้ง ที่สำคัญ ทรงให้ความสำคัญในการฟื้นฟู อนุรักษ์ป่า และทรัพยากรธรรมชาติ มวลพฤกษาไปพร้อมๆกัน ดังภาพความสวยงามณบริเวณพื้นที่ป่าใหญ่ ใกล้ๆพระตำหนักภูพานราชนิเวศ จังหวัดสกลนคร ในเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่นี้ จะมีดอกหญ้าป่าเล็กๆชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นสีม่วงและสีน้ำเงินสด มีกลิ่นหอมและจะบานสะพรั่งไปทั่วทุ่งกว้าง ในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว และพระองค์ได้พระราชทานนามดอกไม้ป่าดอกเล็กๆนี้ว่า ดอกดุสิตา และนี่คือคุณค่าที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสร้างขึ้นไว้กับดอกไม้ป่าเล็กๆหลากสีเหล่านี้ของท้องทุ่งอีสาน และการกลับคืนของร่มเงาป่าใหญ่สวนพฤกษศาสตร์ตามธรรมชาติณจังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2535 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนพุทธศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายเขตของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ดอยปุย ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 6,500 ไร่ เพื่อเป็นศูนย์อนุรักษ์พันไม้ไทย เป็นแหล่งศึกษาทางธรรมชาติ และแหล่งข้อมูลทางพุทธศาสตร์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สวนพุทธศาสตร์แห่งนี้ก็ได้มีการพัฒนาตามแนวพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญ สวนพุทธศาสตร์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ พระองค์ยังทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำพันธุ์พุทธศาสตร์ต่างถิ่นแดนไกล จากทะเลทรายของทวีปอเมริกาและแอฟริกา มาให้ประชาชนชาวไทยได้เปิดโลกทัศน์แปลกใหม่ ในเรือนพืชทนแล้งกับความหลากหลายของต้นกระบองเพชรลูกกลมโต ขนาดเท่าลูกนิมิตต่างๆเหล่านี้ เช่น ถังทอง ซึ่งเป็นกระบองเพชร ซึ่งมีถิ่นกำเนิดจากทะเลทรายในประเทศเม็กซิโก ที่มีการจัดแสดงคล้ายคลึงกับธรรมชาติ ผลัดกันออกดอกผลิบาน อวดสายตาผู้มาเยือน ได้ชื่นใจในธรรมชาติพระราชทาน ภายในสวนพุทธศาสตร์แห่งนี้ ซึ่งในปัจจุบันกระบองเพชรได้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจ เป็นอาชีพและรายได้ที่เป็นที่นิยมให้กับราษฎรของพระองค์ สวนพุทธศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ทำหน้าที่รวบรวมพันธุ์กล้วยไม้ท้องถิ่นไทย หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งนับเป็นศูนย์รวบรวมกล้วยไม้ไทย ไปจนถึงการพระราชทานแนวทาง การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ด้วยการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ พร้อมไปกับการส่งเสริมปลูกเพิ่มเติม เพื่อใช้อย่างต่อเนื่องในเชิงเศรษฐกิจ และด้วยแนวพระราชดำริที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้ทรงจุดประกายให้กับวงการสวนพุทธศาสตร์ไทย ได้ตระหนักถึงพืชพันธุ์อันมีคุณค่าของไทย วันนี้สวนพุทธศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นต้นแบบของการอนุรักษ์พืชพันธุ์ท้องถิ่นไทย ที่ได้ขยายไปยังพื้นที่จัดทำสวนพุทธศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ซึ่งได้เป็นส่วนช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และปลูกจิตสำนึกเพื่อให้ประชาชนชาวไทยในท้องถิ่นนั้นๆ รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่าและตอบแทนชุมชนด้วยรายได้จากการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน พระองค์ทรงคืนกำไรให้แก่ผืนแผ่นดินไทย อันสะท้อนถึงพระราชปณิธานมุ่งมั่นในพระราชฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎร์และผืนแผ่นดินไทยที่ว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดินได้อย่างแท้จริง วันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวไทยและชาวต่างประเทศว่า พระราชกรณียกิจทางด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับผืนป่าน้อยใหญ่ของแผ่นดินไทยและแนวพระราชดำริของพระองค์วันนี้ได้เป็นต้นแบบของการดูแลรักษาผืนป่าอย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ